เงยหน้าขึ้นมา ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตั้งชื่อกันนะผู้เล่นหลายคนเซิร์ฟหนึ่งเนาะเซิร์ฟหนึ่ง
เซิร์ฟหนึ่งพี่เซิร์ฟหนึ่ง
อย่าเดี๋ยวตั้งชื่อกันตั้งชื่อกัน <laughs> ชื่อตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้มั้ง
โอ้นี่ไงชื่อผู้เล่นใจน่าจะได้นะเกมเก่าโอเคผมชื่อยี <laughs> ขำอะไร
ชื่อห้อง P H U M แล้วก็เอากี่คนดี
ห้าสิบสอง
เอ้าไม่ได้สูงสุดยี่สิบห้าเอากลางคืน กลางวันยังไง
เออกลางคืน
ยี่สิบห้าคนไปเลยไม่มันมองไม่เห็นจริงๆนะโคตรมืดเลยเอาตรงๆเอาท้าทายเลยใช่ไหม
หรือเราอาจจะทำคลิปตอนเที่ยงคืน
เฮ้ยที่
กดการเล่น Slendytubby ตอนเที่ยงคืน กดเข้าเลยเซิร์ฟเวอร์หนึ่งมันมีแค่พี่
เก็บคัสตาร์ดตั้งยี่สิบห้าชิ้นปั้น
อุ้ยแต่มันแปลไทยได้ดีนะเนี่ยมันดีกว่าเกมในหลายๆเกมอีกอะ
ปั้น คือพี่จะบอกว่ามันให้เก็บคัสตาร์ดมันไม่ใช่จำนวนคน
ไหนพี่อะ
นี่ไงยี
โอ้ย
ยี
พี่พุ่มพี่พุ่มดูย่อ ขอดูเลย โอ้ย
เดี๋ยวโดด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  เอ้าโดดไม่ขึ้น
ตึง โดดขึ้นอยู่ผมสามารถปรับภาพเป็น เอช ดี ได้ด้วยใจยี่พี่พุ่ม ปรับเป็น เอช ดี ปุ๊บดูหน้า โอ้ไปไหนกันดีครับตัดยี่ห้าชิ้นโอ้นี่ไงใจยี่ชนเลยเหรอ
ใช่เดินชนเลยอ่ะเดี๋ยวยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่
โอ้นี่เหลือยี่สิบสี่แล้วพี่ไหนพี่พี่ลองเดินไปไกลๆเห็นชื่อไหมอุ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่
สงสัยพี่ก็ เห็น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 เหมือนเดิมเห็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะอยู่ไหนก็เห็นเหมือนเดิมเฮ้ยมีอะไรซูเปอร์มาอะไรวะนะโอ้โห
โอ้ยคน
ซูเปอร์อะไรวะ
คนหรือผีเดินเข้าไปดูโอ้ยชิด
ซูเปอร์มาริโอซันชายเย็ดขี้ชื่อโคตรตึง
เฮ้ย ซูเปอร์มาริโอซันชายหกสิบสี่ส่วนผมชื่ออะไร
ยี ยี
<laughs> ไปไหนกันดี
อะไรกันเนี่ย วิ่งก็กลัวผี
พี่ภูมิดูนี่
แต่พี่จะแหกปากไม่ได้ด้วยตี
แหกเลยดิ
แต่ยี
<laughs> ยี่ คัสตาร์ดจะเป็นเค้กส่วนมัสตาร์ดจะเป็นเหมือนเอาไว้ใส่พวกฮอทดอก
อ๋อมัสตาร์ดอันนั้นอ่ะ
อุ้ยชิดไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ก้อนหินตกใจหมดเลย อุ้ยนี่ไง แล้วก็
อุ้ยตกใจหมดเลย
อะไร
เอาดิกูเลย
นี่ไงได้แล้ว
มันจะสแกร์พี่อะ
พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่
โคตร
ไอ้เหี้ยเก็บมัสตาร์ดเลย เกลียดเสียงตอนมันแหกปาก
เสียงโคตรดัง
พี่คิดว่าเราขึ้นเขาแล้วเราจะรอดเหรอ
ไม่รอดเลย
ไม่มีทางหรอก
ผีมันตามมาได้มันเดิน
อันนี้คือตายครั้งเดียวคือจบเลยใช่ไหม
นี่โคตรอ่ะ
อยู่ๆหน้าขาวมาเลย
แต่ว่ามันเข้าได้นะถ้าหาห้องเจออะไรเงี้ย
โอ้โหโอ๊ย โอ๊ย
เจอแล้วใช่ไหม
ภาพหลอน เฮ้ย
เออตกใจตกใจก้อนหิน ตกใจก้อนหิน
ตอนแรกผมมาผมก็สะดุ้งหินเลยกลัวหิน
เอ้ยอย่าลากสิ
ตอนนี้ได้อัดคลิปใช่ไหม
ใช่
เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ย
พื้นที่มาเฮ้ยอะไร
ต้นไม้
อ้าวหมดแล้ว อุ้ยตกใจหมดเลย
อะไร
สะดุ้งเลย
ซูเปอร์มาริโอ
สัญชัย
ซันชายหกสิบสี่ด้วยนะลองเอาชื่อนี้ไปค้นหาใน
แย่แล้ว
Google แล้วอาจจะได้เจอคลิปลับไง
เฮ้ยใช่เหรอ
เป็นคลิปซูเปอร์มาริโอเวอร์ชัน dark ไม่ไม่ใช่
เออเดี๋ยวนะ
มั่ว
โอ้ย
หยุดทำไมอ่ะ ผมว่าเราวิ่งหาในขอบๆอย่างนี้ไม่น่าจะหาเจอนะ
พี่มองไม่เห็นนะไม่รู้เลยมันเป็นขอบแบบ
ตามมา
ไหนนะ
ตามยี
มามาพี่จะตามปั้นมาแล้วกันใจ
แต่ข้างหน้ามันมืดมากจริงๆนะ
ใช่มืดโคตรเลย แล้วคือไฟฉายใครไฟฉายมัน
ใช่
อุ้ยปั้นมีตัวหลังตามโอ้โหสองตัวโอ้โหสามตัว
<laughs>
ไอ้ปั้นสามตัว วิ่งกันมัน
ไม่แม้แต่จะได้ยินเสียงเลยซ้ำไอพี่เราหลงกันแล้ว
โอ้โหยี่สิบห้าเลยนะปั้นเราจะผ่านยังไงวะเนี่ย
อืม พี่ภูมิผมเป็นตัวเตี้ย
พี่ว่ามาเร็วสัญชัยกำลังโดนตาม
ใช่
ยี
<laughs> เฮ้ยอุ้ยเขาเก็บได้ด้วย
หุ้ย ปั้นนี่เป็นงานมากพี่ยังไม่เก็บเก็บไม่ได้สักอันอุ้ย
เฮ้ย
ใครได้
เขา
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเก่งกัน
ขยันจังวะพี่ลองหาจริงจังมากนะ
Ye of the power
ลองพิมพ์ลองพิมพ์
power of the Ye
สักพักเฮ้ตาย
อย่าพูดอะไรอย่างนั้นสิ
ปั้นยังตามหลังพี่อยู่ใช่ไหมโอเค
ไม่
อ้าวไม่เหลือ
<laughs> ยืนนิ่งๆ power <laughs>
พาวเวอร์เมื่อกี้
power of the Ye พี่ตัวพี่วิ่งเร็วมาก
อ้าวเหรอ
เห็นชื่อใหญ่ๆอย่างนี้เอาจริงๆคืออยู่โคตรไกลเลยโอ้นี่นี่มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยปั้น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 
อุ้ยชิด
ใครวะน่ะคนเหรอ
มันทำไมไม่ทำอะไรเราโอ้คนทำไมไม่มีชื่ออ่ะ
เอาคน เอา
อ๋อหรือว่ามันตาย
skin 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 skin
ไม่มันตาย
มันเป็น skin ปั้นเป็น
ไอ้ซูเปอร์มาริโอซันชายมันตายไปแล้ว
skin เออใช่เหรอ อันนี้ไม่อันนี้ไม่น่าใช่นะ
นี่แหละมัน
ลองดูลองดูเออซูเปอร์เร็วซันอุ้ย
หาย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
มันเอาหมดไอ้น้อง ต้องการมะนาว
อ้าว
ตาลเลยอุตส่าห์พิมพ์ให้ไปไอ้เปรต ผู้เล่นหลายคนเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเออเข้าไม่ได้ <laughs> ไม่มีให้เข้าโอ้ย
อ้าว
โอ้ยนี่ไงภูมิเข้าเลยเฮ้ยตายมันเข้าใหม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยพี่พี่ผมเห็นชื่อพี่แล้ว
ยี่สิบปั้น ไหนไหนไหน
อยู่นู่นอยู่นู่นชัยภูมิโอ้ยโอ้ยได้มัสตาร์ดอืมเก็บเลย
เย็ดสวย
พี่ภูมิ
อุ้ยตกใจหมดเลย
ผมว่าไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังไงก็เห็นชื่ออยู่ดีถ้ายังไม่ตาย
ใช่โอ้แต่โคตรไกล
แต่ตอนแรกผมเห็นสองคนเลยนะอยู่ในห้องอ่ะ
แต่โคตรไกลเฮ้ย
โอ้โอ้ดี
ไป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 นำนำ
โอ้ยพี่คนเข้ามาเต็มเลย
เฮ้ยเก็บได้แล้วนี่เป็นไงพี่ก็เป็นงานอยู่นะ
อ๋ออ๋อใช่มันเป็น skin จริงๆด้วยใช่ใช่มันเป็น
ใช่ไหมล่ะ
skin แต่ว่าตอนแรกไม่ขึ้นชื่อหมายความว่าไง
มันมีไอ้นี่ด้วยนะแบบ skin ที่เป็นเหมือนกับผีด้วยนะ
อยากใส่มั่งอ่ะเขาเอามาไงอ่ะ
ไม่ดูเหมือนกันว่ะมาได้ไงก็ไม่รู้
โอ้ดี พี่ตามผมมาเร็ว
ยี่
ยีเราจะยีโดยผี
ถ้าไปเอาวิดีโอมาใส่นี่จะติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ติด
ติดเหรอ
แค่วิเดียวมันก็เอา YouTube บริขสิทธิ์อะผมใส่นิ้งอะนิ้งอะนิ้ง <laughs> โดนเลยเหลือง
งั้นพี่ลองเมคเสียงขึ้นมาเอง
แล้วก็ไม่มีเงิน <laughs> แล้วเงิน
ปาดาปาดาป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 า
ปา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  ปั๊บปั๊บปั๊บอี
ยี่ แล้วถ้าเหมือน หรือบางที
อาจจะ อาจจะโดนนะเหมือนเกินก็โดนนะ YouTube
เฮ้ย
เออพี่ผมเข้าสู่ดินแดนโลกล้างแห่งความว่างเปล่าแล้ว หันยากว่ะเกมเนี่ยแต่วิ่งเร็วชอบวิ่งเร็วแต่มันหันยากไปหน่อย
เออมัน มันปรับเซนซิอุ้ยตกใจหมด
ไอเหลืองใช่ไหม
ไอ้มันเป็นตัวอักษรดื้อๆอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คิดยังไงผมเขียน power of YEE อีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ดูอุ้ยตกใจหมดเลยปั้น ยีดที่มารวมกันตรงนี้ระวังผีนะจ๊ะ
รู้ไหมการที่เล่นในเกมแบบเนี้ยแล้วมายืนรวมกันมันเป็นความคิดที่โคตรโง่เลย พี่รู้ใช่ไหมมันจะมันจะรู้ตำแหน่งผู้เล่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยากเล่นเป็นผีมั่งจังเลย
มันมันมีห้าสิบสองจริงนะ <laughs> Power โดยีงงเลย
มันงง ไม่รู้จักยี่เฮ้ยแต่พี่พี่ผมรู้สึกว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ส่วนมากมันจะมีนะ
อุ้ยอุ้ยปั้นปั้นเกมคุณภาพดีปั้น
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยตกตกจากต้นไม้พี่เคยขึ้นต้นไม้ได้นะปั้นเชื่อไหม
ยี่ เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้มันขึ้นได้
จะขึ้นทำไม
เพื่อนพี่มันทำได้อะตอนเล่นตอนเล่นกันตอนนั้นอะไอเรียวก็ทำได้ไอปิงก็ทำได้
พี่
ว่าเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ยีนะนี่ เฮ้ยไม่มีอะไร ไม่มีจริงๆดิมันหายากนะเลย
ถ้าพี่ยืนพิมพ์บ้างแล้วพี่จะเป็นอะไรบ้าง
ผมว่าเราออกเกมไหม
ฮะ
ออกเกมไหมแล้วก็
เกม
เป็นแบบสว่าง
เออบอกไปลองไหมล่ะ
มันไม่ได้น่ากลัวหรอกเว้ยแต่สิ่งที่มันเป็นคือมันมองไม่เห็นออกเกมสร้างใหม่
ออกเกม